ดูค่ะเพื่อนๆ แม่กำลังทำงานห่อพุทรานะคะ เอาถุงห่อพุทราอยู่ข้างนอก แม่ได้ยินเสียงประตูแก๊กแก๊กแก๊กแม่คิดว่าป๊าป๊า ได้ยินเสียงอี้อี้อี้อยู่หน้าประตูค่ะ หน้าประตูสวน มองไปดูอ้าวชูชิ เดี๋ยวก่อนนะคะ ออกมายังไงป๊าป๊าไม่ได้ปิดประตูเหรอ ปิดนะมาม่าก็ปิดนะ โอ้ยชูชินี่แสดงว่าเปิดประตูออกเองเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เก่งมากเลย เปิดประตูออกเองได้เนี่ย ไม่ได้ ถ้าไม่ได้เอากุญแจคล้องคล้องตรงนี้เอาไว้นะคะ เนี่ย น้องจะเปิดประตูเองได้ค่ะ เก่งมากเลยเนี่ย โอ้ยดูสิ เดินมาเองได้ หนูจะมาหาหม่าม้าเหรอลูก ฮะ หนูมาได้ยังไงอย่างเงี้ยชี้ ฮะ หนูมาได้ยังไงคะ อุ้ยอ่ะ งั้นก็นอนนอนดูอย่างนี้อ่ะ นอนดูหม่าม้าอยู่นี่นะ อย่างนั้นน่ะ นอนดูหม่าม้าอยู่นี่นะ โอเคไหม ให้หม่าม้าทำงานก่อน ถุงหม่าม้าใกล้หมดแล้ว เหลือนิดเดียวถุงหม่าม้าใกล้หมดแล้วลูก เหลือหน่อยเดียว เดี๋ยวหม่าม้าก็จะเข้าบ้านแล้ว โอ้ยเก่งจังเลย ทำไมถึงเก่งอย่างนี้ลูก ต่อไปนี้จะเผลอไม่ได้แล้วนะกุญแจต้องคล้องตลอดละ โอ้ยเก่งจังเลย หนูเปิดยังไง ฮะ ขาหนูเอาหนูเอาปากเปิดเหรอ หนูเอาจมูกดันเหรอลูก หืแต่ขาหน้าหนูเปิดไม่ได้อยู่แล้ว ขาหน้าเนี่ยต้องเอาต้องเอาปากดันแน่นอนเลยค่ะ เก่งจังเลย ป๊าป๊าไปไหน หื เหนื่อยไหมล่ะ เดี๋ยวแม่ทำงานก่อนแม่ขอทำงานก่อนแป๊บหนึ่งใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว ยุงลูกยุงกัด ยุงก็เยอะนะหนูมาอย่างเงี้ยอืม โอเคค่ะเดี๋ยวมาม่าทำงานก่อนนะลูกนะแป๊บหนึ่งนะหนูนอนรอมาม่านะคะ โอเคไหมโอเคโอเค เดี๋ยวแม่เอาเสื่อปูให้แม่มีเสื่อเดี๋ยวแม่เอาเสื่อปูให้นะปูนอนนะคะ